สู่บทบาทของผู้ก่อตั้งกลุ่มใหม่ โอเคครับ กลับมาอยู่กับ MJ กับ Subject-0 กันต่อนะครับ
Ah, <laughs> so.
คือตอนนี้ตัวนี้ผมผ่านเรียบร้อยครับ นี่ไง ได้สีทอง movie ไปแล้วนะ เราก็เหลือแค่แปะไอ้ตรงนี้ เราก็จะผ่านแล้ว แล้วดู เดี๋ยวนะ ใครมาแกล้งของหนูวันที่สามผมวะเนี่ย ดูดิ มันใช่เรื่องไหมนาย โอเค แล้วก็พร้อมแปะไอ้ตัวนี้ลง เพื่อจะเป็นดาราซูเปอร์สตาร์
Ah,
เรียบร้อย
Nobody.
ในที่สุดตัวนี้ผมก็ได้สักทีครับ สุดยอดมาก ทำตั้งหลาย part อะ
Pipino.
โอเคเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมแก้ตรงนี้ก่อน ใครมาแกล้งของหนูวันที่สาววะเนี่ย โคตรเศร้าเลย
So.
ข้างบนสุดก็จะเป็นหัวหน้า queen ครับ นี่ไง เป็นสเตลล่า the queen นั่นเอง
Oh, Calgoey.
แล้วก็ของหนู Subject Zero ของหนูวานิสา แล้วก็ซูซานครับ ตอนนี้มีซูเปอร์สตาร์อยู่ 4 คนนะ ของผมอะที่ผมสร้างไง อีกฝั่งก็จะเป็นของตัวละคร NPC ครับ เนี่ย ตัวละครในเกมมีทั้งหมด 3 4 นี่ไงเขาแปะไว้อยู่นะ ตอนแรกผมว่าจะทำไล่ตรงนี้ให้หมดเลยไง เนี่ยทำให้มันเต็มเลยอะแต่มันเยอะมากนะครับ ดูดิ20อะตอนแรกมันมี 10ป่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเค ผมแก้ของวานิสาเขายัง สวย อย่าให้เห็นนะนาย ใครบังอาจมาลบของวานิสาผมอะจะเศร้ามากเลย แล้วก็ part นี้ครับ ไปดูกันก่อน ชึบ ไอ้ตรงเนี้ยผมผ่านหมดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนี่ไง ในหมวด Creativity ครับ Perfect 100% แล้วติดดวงดาวแล้วนะ แล้วก็อันต่อไปที่ผมจะทำใน part นี้ นั่นก็คืออันนี้นั่นเอง Leader of the Pack นี่ยังค้างอยู่ โอเคไป เริ่มทำกันเลยดีกว่า ชึบ ผมจะก่อตั้งกลุ่มใหม่ครับ ชื่อว่ากลุ่ม New World Order นั่นเอง เป็นกลุ่มที่รวมทุกคนเข้ามานะ หัวหน้าแก๊งอะไรอย่างเงี้ย จะเข้ามาอยู่กลุ่มนี้หมดเลยครับ อ๋อ นี่เขามีกลุ่มแล้วนี่ นี่ไง Subject อยู่กลุ่มคำสาป โอเค เดี๋ยวผมย้ายก่อน เราต้องไปทำกลุ่มใหม่ก่อนครับ นี่ชึบ แล้วก็สามารถตั้งกลุ่มได้ นี่อันนี้เลยเท่ๆนะ NWO นั่นเอง New World Order ครับ ย่อประมาณนี้ แล้วก็คนแรกที่จะเข้ามาซูซานแน่นอนครับ มีเปล่าวะเนี่ย นี่ไงซูซาน ผมรู้จักเขาแล้ว ชึบ ผมก็จะรวมเขาเข้ากลุ่มมาครับ แล้วก็คนที่2จูเลียกับอารอร่า เพราะแก๊งเนี้ยเขาจะอยู่กลุ่ม rainbow ครับ กลุ่มของสายลุงนั่นเอง ผมก็จะเอาหัวหน้ากลุ่มนี่แหละเข้ามาอยู่นะ ตอนนี้ก็มีทั้งหมด 3 คน เดี๋ยวนะ เอ้า แล้วโมนาลิซาผมอ่ะ นี่ไง หายไปไหนวะเนี่ย โคตรเซ็งเลย ต้องไปหาเขาอีกรอบใช่ไหมเนี่ย โอเค ชึบ เราก็ได้ทั้งหมด 4 คนแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวไปหาโมนาลิซาก็จะเป็น 5 คนครับ แต่ภารกิจที่เราต้องทำนั่นก็คือทำไปตรงนี้ครับ ชึบ นี่ไง ต้อง buy club perk ไอตัวนี้ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มี อ๋อมีแล้วนี่ โอเค ซื้อเลย เราจะได้ผ่านระดับนี้กันเนาะ เป็นแบบซูเปอร์สตาร์ละกัน Popular ครับ แจ่มๆ แล้วก็ผ่านเรียบร้อยระดับหนึ่ง easy มากเลยครับระดับแรกอะ่ะ อันที่2อาจจะเริ่มยากแล้ว เราต้องทำเหมือนกับ activity ของคลับครับ 10 รอบ แล้วก็ต้องอันนี้เก็บค่า perk อ่ะให้ได้เยอะๆครับ ก็จะผ่านแล้วนะไอตัวเนี้ยไม่ยากครับระดับ 2 โอเค งั้นเดี๋ยวผมไปหาโมนาลิซาก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวลานโบลิ่งกันดีกว่า เพราะผมยังขาด skill ตัวนี้อยู่ครับเนี่ย skill โบลิ่งอ่ะยังไม่มีไง ก็ว่าจะให้เขาไปเรียน skill โบลิ่งนะ เขาอยู่ไหนวะเนี่ย ฮะเขาเข้าไปทำอะไรอ่ะ นี่ไง ดู อ๋อ คุยกับกระจกเธอ ใช่เรื่องไหมเนี่ย งั้นเดี๋ยวผมไปหาโมนาลิซาก่อนละกันครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันที่ลานโบลิ่งเลย เพราะว่าโมนาลิซาเขาอ่ะผมไม่มีในช่องเพื่อนไง ไม่รู้มันหายไปได้ไงเนี่ย โคตรเซ็งเลย ก็ต้องไปกลับไปหาโมนาลิซาอีกรอบหนึ่งก่อนครับตอนนี้ จัดไป แล้วเดี๋ยวเจอกันที่ลานโบลิ่งครับผม ตอนนี้ใกล้ perfect แล้วอะโคตรแจ่มอะ Subject Zero ผม ขอเดินทางก่อนนะตอนนี้ เดี๋ยวมันดึกแล้วเขากลายพันธุ์ไง จะเศร้าโคตรๆเลยทีเดียวเชียร์ สู่ลานโบลิ่งเรียบร้อยโมนาลิซาโทรหา ผมเพิ่งไปหาเขามาไงนี่ไง แล้วก็สตาร์ทเลยครับ ชึบ โอเค จะได้เอา point นะ และการทำ point สามารถทำได้ยังไงมั่ง ก็คือต้องตั้งค่าเขาก่อนครับ เดี๋ยวพาไปดู นี่ไงครับ เราต้องตั้งค่าไอ้พวกนี้ก่อน club activity ทำนองนี้ เขาถึงจะทำไปตรงนี้บ่อยๆ แล้วเราจะได้ perk ที่เยอะขึ้นครับ ผมว่าไอการกินน่ะง่ายสุดแล้ว เขาก็มากินตรงนี้ทำนองเนี้ย มา drink ทางนี้ มันก็จะได้ขึ้นไวสุดครับ นี่ เอาเป็น drink ก่อนเลยชึบ แล้วก็อันที่สองกินอาหารนั่นเองสองอันเนี้ยผมว่าขึ้นไวสุดแล้วนะ ในการทำค่ายตรงนี้ครับ แล้วก็ได้2อย่าง แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมต้องการ ก็คือ Fun and Game หมวดนี้นะ การโยนโบลิ่งนั่นเอง เพราะว่าผมต้องการให้เขาเรียน skill ตัวนี้ไง ผมก็เลยต้องเพิ่มไปตรงนี้เข้าไปเยอะๆครับ โอเค ตอนนี้ก็เอา 3 อย่างก่อนละกัน ชึบ เราก็สามารถเก็บพอเอ้าเธอ ดู เอาแล้วหมีมาอีก ใช่เรื่องไหมเนี่ยนาย เราก็สามารถเก็บ club perk point ตรงนี้ได้ครับ โดยการเล่นโบลิ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยแหละ มันก็จะได้ค่าตรงนี้เพิ่มเรื่อยๆนะ ส่วนภารกิจของเรา นี่ไง เราต้องเก็บค่าตรงนี้ 12 ชั่วโมง แล้วก็เหมือนกับ perform ครับ perform club ไอ้ตรงนี้ activity ไง แล้วก็ได้ point แล้ว โอเคเดี๋ยวนะ ผมลองไอ้นั่นดิ bowling เอาสักประมาณ 3 พอ ชึบ เพราะผมจะเอาค่า point ตรงนี้ไงครับ activity ของเขาอะถ้ามันขึ้นน่ะ มันก็ขึ้นเป็นรูปไอ้นั่นครับ รูปติ๊กถูกอย่างเงี้ยเนี่ย เป็นรูปมืออย่างนี้นะ thumbnail ก็แสดงว่าผมไปถูกทางแล้ว ซูซานมาแล้วนี่ไงแก๊งเราครับ มีจูเลียเดอะวิทหัวหน้าของเรา แล้วก็โมนาลิซา กับอารอร่าใช่ไหมอารอร่าอยู่นี่ครับนี่ไงแล้วก็ซูซานหนูซูซานของเรานั่นเองครับตอนนี้ก็มีแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปหาเพิ่มไง เพราะผมยังไม่รู้จักคนอื่นเขาอะก็เลยเดี๋ยวค่อยไปนั่งหาเพิ่มแล้วกันเดี๋ยวพวกเธอ เฮ้ จูเลีย
Arogaba.
นี่เสกเข้าไปก็ได้แล้วเนี่ยไม่ต้องมาโยนโบหรอกเนาะ เฮ้อารมณ์ไม่ดีด้วยโคตรเศร้าเลย แล้วก็เล่นตรงนี้ครับเพื่อเอา
Sombra, Pokaru, Kanoimi Senefesh.
club point เรื่อยๆได้เลยนี่วอตก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเล่นหรอกโอเคแต่ผมอยากเล่นนะผมจะเอา
Tokizo, Nabadawashini.
skill ครับ ซูซานไปไหนอะเนี่ย
Baba, Even Veso.
ซูซานไม่ยอมมา แล้วดู โมนาลิซานี่คุยอย่างเยอะ
Vim, Yasafena.
คุยโคตรบ่อยเลย สุดยอดมากข้างบนมันก็จะมีพวกนี้ครับนี่มีบาร์อะไรอย่างเงี้ยให้ผมนั่งเล่นได้ไงนี่ไงป่ะ ขึ้นและหนึ่ง ก็คือต้องเล่นตรงนี้ครับเรื่อยๆทำนองนี้ส่วนบาร์ก็สามารถ drink ได้เนี่ยกินในพวกนี้ก็เพิ่มเหมือนกันนะ หรือ drink นี่ไง drink for group อ่ะมันจะได้ fame ด้วยครับ สามารถทำได้ตรงนี้ไง แล้วก็ระดับสุดท้ายเดี๋ยวผมดูก่อนตอนนี้ผมผ่านระดับ2นี่หว่า ระดับ3เราต้องคุยในคลับเราครับ5รอบก็ผ่านแล้วนะแล้วก็ระดับสุดท้าย Leader of the Pack มี 1,000 club point แล้วก็มีซิมทั้งหมด8ซิมเนี่ยระดับ4อาจจะยากเพราะว่าเราต้องปลดล็อกไอ้ตรงนี้ด้วยครับนี่ ชึบ เห็นปะตอนนี้ผมไม่สามารถปลดล็อกไอ้ตรงนี้ได้ไงเราก็ต้องไปหาเพิ่มทำนองเนี้ยเพื่อเอา2อันนี้ให้ผ่านนะ เราถึงจะผ่านระดับ4ของไอ้ตรงนี้ครับโอเคเดี๋ยวผมทำไอ้ตรงนี้ให้ผ่านก่อนแล้วเดี๋ยวผมไปหาเพื่อนเพิ่มไงแล้วคนหายหมดเลยพวกเธออ๋ออยู่ตรงนี้กันเหรอ โอเค ผมได้ skill แล้วใช่ไหม โบลิ่งเดี๋ยวดู skill โบลิ่งก่อนนะ มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย อ๋ออยู่บนนี้เลยวะ โคตรแจ่มอะ เราก็ทำ step นี้ครับเพื่อเพิ่มค่า perk ไปเรื่อยๆไง12ชั่วโมงที่ผมต้องทำไอ้ตัวเนี้ยเดี๋ยวก็ผ่านไปเองครับ แล้วเดี๋ยวรอยตรงนี้ผ่านก่อนซูซานมาเล่นกับเราอะเอ้า กลายพันธุ์เลย โคตรเศร้าอะดู ให้เขาหายกลายพันธุ์ก่อนแล้วกันครับถ้างั้นเดี๋ยวเรามาทำตรงนี้ต่อนะสุดเซ็งเลยทีเดียวเชียวผมก็ลืมดูไปว่าตอนนี้มันจะตีหนึ่งแล้วไงผมต้องรอตรงนี้ให้ผ่านก่อนทำนองเนี้ยแล้วเดี๋ยวค่อยมาไอ้นี่ไงมาทำขับตรงนี้ ไม่งั้นผมก็ต้องรอเขากลายพันธุ์น่ะ3ชั่วโมงครับถึงจะทำตรงนี้ต่อเนื่องได้นะโคตรเซ็งเลย เดี๋ยวผมหาคนอื่นก่อนผมจะเอาใครเข้าอีกคนดีวะเขาจะได้เต็มเต็มไปเนาะเนี่ยขายคนนึงอะ มันมีผู้นำกลุ่มของแม่มดอยู่อะ99อะแต่ผมต้องไปหาเขาก่อนไงอ๋อแมรี่โรสได้โอเคเพราะว่าเขาเป็นกลุ่มใหม่ที่เกิดขึ้นครับ Newborn โอเคมาชึบอีกคนนึง คราวนี้เราก็เก็บค่า point ไปเรื่อยๆก่อนครับเพื่อเปิดสล็อตนี่ไงทั้งหมด750 point เราถึงจะสามารถปลดล็อก8คนได้นะแล้วก็ผ่านระดับ4โอเคตอนนี้ก็รอก่อนครับให้ผ่านตรงนี้ก่อนระดับนี้นี่ แล้วเดี๋ยวผมไปเริ่มระดับ3กัน ระดับ3ไม่ยากหรอกครับ easy easy ไงโอเคจัดไป แต่เพื่อนเราไม่ได้เป็นเหนือมนุษย์เนาะเขาต้องกลับไปนอนที่บ้านด้วยไง โคตรเซ็งอะ ผมก็ต้องรอให้เขากลับไปนอนที่บ้านก่อนอะแล้วค่อยเรียกเขามาอีกรอบไง ถ้าเป็น subject อะครับเขาไม่ต้องกินไม่ต้องนอนอย่างนี้ก็จะสบายแล้วโอเคเดี๋ยวรอเขาหายกลายพันธุ์ก่อนนะแล้วก็ทำอันนี้ให้ผ่านก่อนครับเดี๋ยวผมมาใหม่ครับผม ดู อย่างเก่งอะออร่าผมอะ สุดยอดมากเธอ ล้มหมดครับดู โอเคครับสรุปผมมาอยู่ตรงนี้นี่ไงตรงนี้เราสามารถเต้นพร้อมกันได้ผมตั้งค่าประมาณนี้ครับในขับผมนะนี่แล้วก็ได้แมรี่โรสมาเพิ่ม1คนแล้วตอนนี้โอเค milestone complete ครับแล้วก็ได้ point ตรงนี้มาอีก1อันตอนนี้ point เขามีทั้งหมด157ผมก็จะทำ step ประมาณนี้ไงผมเอาโจรสลัดเข้าในกลุ่มดีกว่านี่ไงคนนี้ เขาเป็นเหมือนกับหัวหน้า pirate ครับสามารถให้เข้ากลุ่มได้เหมือนกันแล้วก็ club point ตอนนี้166แล้วครับมันใช้ทั้งหมดเท่าไหร่นะ500ป่ะขอดูก่อนนะ อ๋อมันต้องมี5 member อันนี้ผมคุยกับคนใน member ก็ผ่านครับแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ย8ซิมเพราะฉะนั้นผมต้องมี500 point นะเอาไว้ unlock ไงโอเคเดี๋ยวนะขอคุยกับเอลคาลิปโซผมก่อนแก๊ง pirate อย่าเพิ่งไปหนูว่า ขอคุยด้วยหน่อยตอนนี้ผมอยู่ที่จัตุรัสไมเนอร์ครับนี่ตรงนี้เพราะว่ามันมี activity หลายอย่างนะเรามาฟังเพลงได้มากินกาแฟได้อย่างเงี้ยมันจะเพิ่มไปตรงนี้เยอะมากครับเยอะกว่าโบลิ่งที่ผมไปก่อนหน้านี้ไงเห็นปะล่ะแป๊บแป๊บอะ175แล้วอะโคตรโหดเลยโอเคไปชวนเขาเข้ากลุ่มดีกว่าครับกลุ่ม pirate นั่นเองคนนี้นะเราก็สามารถชวนเขาเข้ากลุ่มได้ครับ อินไว้มาอ่ะฮะ เป็น New World Order ครับ สวยงามเขาน่าจะเข้ากลุ่มผมนะนี่ไงนี่ไงชอบใจหนูอะเรียบร้อยครับเราก็มีทั้งหมด7แล้วตอนนี้ขาดอีกแค่คนเดียวเท่านั้นผมต้องเก็บ500ก่อนไงเพราะฉะนั้นผมคุยกับคนในกลุ่มก่อนครับวิธีง่ายๆที่ผ่านระดับนี้นะก็คือคุยกับคนในกลุ่มเนี่ยแหละนี่ไง Ask about day เอาที่เหมือนกับขึ้น thumbnail อะครับเราจะได้ point ไปด้วยนะควบคู่ไปด้วยไงเพราะตอนนี้ point ผมยังน้อยอยู่190แต่ก็ถือว่าไวแล้วนี่วันเดียวเองเนาะ แล้วคนอื่นๆหายไปไหนหมดนะกลับบ้านกันหมดแล้วมั้งแก๊งผมอะโคตรเศร้าโอเคชึบอันนี้เพิ่มเติมไป ทั้งหมด5รอบใช่ไหม ขอดูก่อนนะภารกิจผม5รอบครับก็ผ่านแล้วโอเค ออโรร่าดู ออโรร่าเท่สุดแล้วเฮ้เป็นแม่ของ Subject Zero นะเขาปั้นขึ้นมาไงแล้วก็จูเลียเวทมนต์คนสุดท้ายน่าจะเป็น99ครับผมดูท่าแล้วนะ น่าจะใช่เลยทีเดียวอะโอเค friendly Ask about day ทำนองนี้แหละครับ เพื่อเพิ่มค่ายตัวนี้ไง เราต้องคุยเกี่ยวกับขับอะ ถึงจะผ่าน แต่ถ้าจะให้ง่าย ๆเลยก็คือคุยอย่างเงี้ยครับ เรื่องขับ เนี่ย มันจะมีเรื่องขับอยู่หัวข้อตรงเนี้ย เราก็สามารถ talk about ขับได้ นี่ไง new world order อย่างนี้มันก็ผ่านเหมือนกันนะ ถ้าเราอยู่ในกลุ่มเยอะๆอย่างเงี้ยครับ ผมว่าคุยอย่างเงี้ยง่ายกว่านะ มันจะได้แบบต่อเนื่องไงหลายคน เห็นป่ะ ทั้งหมด 5 คนเนี่ย มันก็จะขึ้นประมาณนี้ แจ่มๆเลยทีเดียว แล้วก็ใช้ step นี้ครับ ในการทำไอ้ตรงนี้ให้ได้ โอเค เดี๋ยวนะ ต้องเป็นขับแล้วแหละผมว่า มันน่าจะไวสุดเนาะ แบบอื่นมันช้า โคตรเศร้าเลยทีเดียวเชียวนาย ผมก็ทำตรงนี้ก่อนละกัน และเดี๋ยวผ่าน เราไปทำระดับ 3 กัน ไอ้4แล้วนี่ ถือว่าไวโคตรนะเนาะ แป๊บๆเอง โอเค งั้นผมทำตรงนี้ให้ผ่านก่อนดีกว่าครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มระดับ 4 กันนะ จัดไปครับผม ซูซานกลับบ้านไปแล้วเนี่ย โคตรเศร้าเลย ตอนแรกซูซานยังอยู่เลยเนาะ หายไปเฉยเลยเนี่ย เขาน่าจะง่วงนอนแหละเนาะ ซูซานกลับไปนอนที่บ้านแล้วไง ก็ให้เขานอนไปก่อนละกันครับ ผมทำตรงนี้ก่อน ใกล้ผ่านและอีก2เอง จัดไปครับผม ฮะ พวกเธอ เรื่องเล่าเยอะจริงๆนะเนี่ย ใช่เรื่องไหมเนี่ย แล้วดู โรบอทมาอีกต่างหาก สุดเซ็ง ดูดิ ฮะ มาพังตรงนี้นาย ใช่เรื่องไหมเนี่ย
Lekam. Kibalaba.
อ๋อ นี่ซูซานอยู่นี่ครับ มานั่งกินกาแฟอยู่ นิสัยซูซานจะเป็นประมาณนี้แหละ เขาไม่ชอบไปที่แบบชุมชนเยอะๆไง เขาชอบมาที่แบบแตกต่างทำนองเนี้ย คนน้อยๆ จะไม่เหมือนคนอื่นเลยครับ ดูคนอื่นดิ ฮะ แน่นๆเลยทีเดียวพวกเธออะยืนคุยกันให้แน่นเลยทีเดียว โอเค ต่อไปก็คือเก็บพันให้ได้ก่อนครับ แล้วเดี๋ยวค่อยปลดล็อกไอ้ตรงนี้ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันใช้500นะ นี่ไง อันนี้ที่เราต้องทำนะ เพื่อผ่านระดับ4ของไอ้ตัวนี้นั่นเอง แต่ผมต้องเก็บให้ได้ 1,000 ก่อนครับ 1,000 point ผมถึงจะสามารถอัพได้นะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะลดครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมทำตัวนี้ก่อนดีกว่าครับผม วันนี้น่าจะอยู่ด้วยกันทั้งวันเลยทีเดียว ผมจะหาที่อื่นไปเที่ยวด้วยครับ น่าจะแจ่มอะ อยู่ที่เดียวก็เบื่อไปเนาะ ดู ซูซานเรื่องเล่าเยอะ น่ารักอะซูซานผมอะ เฮ้ ค่ะ
Varpasab Essenoi Florib.
โอเค ผมผ่านเรียบร้อยครับ 1,000 point ขับ ได้แล้วนะ ได้เวลาพักผ่อนแล้วพวกเธอ ดิ้นกันทั้งคืนเลยเนี่ย โคตรเศร้า กว่าจะได้1,000 point ไง แล้วผมก็สามารถปลด 8 คนได้แล้วครับ 8 ซิม โอเค เดี๋ยวผมปลดคนก่อนนะ เดี๋ยวไปหากาแฟนั่งกินตอนเช้ากันดีกว่าพวกเธอ ดิ้นกันมาทั้งคืนเลยเนี่ย โคตรเซ็งอ่ะ อ่ะฮะ ไป อันสุดท้ายที่ต้องทำก็คืออันนี้แหละครับ นี่เราต้องปลดไปเลย ชึบ เราก็จะได้ 8 คน แล้วก็คนสุดท้ายที่จะอยู่ในกลุ่ม
Dag dag.
New World Order ผมคิดไว้แล้วครับ น่าจะเป็นหนูนั่นนะ นี่ไง โพลี่ ก็จะให้เขาอยู่ในกลุ่มนี้นั่นแหละ เป็นเพื่อนกันไป ครบ 8 คน ผ่านเรียบร้อยครับ สุดยอด Leader of the Pack เราปลดล็อกสวยงาม เดี๋ยวดูก่อนนะ โอ้โห โคตรเยอะ ดูดิ
Wadisa.
ความรู้แน่นๆเลยเนี่ย <laughs> โคตรโหดเลย โอเคไป เราไปหากาแฟนั่งกินกันยามเช้าดีกว่า จะได้จบ part นี้กันครับ เพื่อนๆผมเหนื่อยแล้วเนี่ย สุดเศร้า ดิ้นกันทั้งคืนเลยเนี่ย อย่างโหดเลยพวกเธอ อึดมากอะนะ ไม่มีใครกลับบ้านเลยครับ มีแต่คนมาดิ้นกันเนี่ย ให้เขาไปพักผ่อนแล้วครับตอนนี้ หากาแฟยามเช้ากินกันดีกว่า โอเค แก๊งเราก็มาถึงที่ตรงนี้ครับ ได้เวลาพักผ่อนยามเช้ากัน หนูโพลี่ หนูโพลี่ <laughs> น่ารักเลยหนูโพลี่อะแล้วเราก็สามารถมานั่งกินกาแฟตรงนี้ได้ อันนี้ผมสร้างไว้ครับ speed build แรกๆเลยนะ นี่ก็จะเป็นพื้นที่ตรงนี้ เห็นป่ะ ความ complex มันจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ จะไปเน้นเรื่องน้ำมากกว่าไง ให้มันดูแบบเนียนๆ แล้วก็แถบตรงนี้ มันจะอยู่ติดกับนั่นแหละครับ ขับอยู่ใกล้ๆนี้เองนี่ ที่เราไปดิ้นกันมาเมื่อกี้นะ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยครับ แล้วก็เป็นร้านดนตรี ร้าน art ของไซโยริ แล้วก็ร้านเวทมนต์ของจูเลียครับ ผมสร้างหมดแล้วไงแถบเนี้ยเห็นปะไม่มีที่ว่างแล้วอะแล้วดูมุมสูงดิ เชดอย่างสวยเลย ผม speed build ไว้หมดแหละครับ ลองไปนั่งหาดูกันได้นะ บรรยากาศมันได้มากเลยอะผมโคตรชอบเลยดูดี feel โคตรดี โอเค เขาก็นั่งกินกาแฟกันแล้วครับ นี่ไง มานั่งพักผ่อนยามเช้ากัน หลังจากที่ดิ้นมาเทศดู ยังดิ้นกันอยู่อีกเหรออลอร่า ใช่เรื่องไหมเนี่ยหนูอะดูดูดู ดิ้นกันอยู่ตรงเนี้ย สุดเซ็งเลย เขามี point ตรงนี้ไง เนี่ยครับ เขาก็เลยดิ้นตลอดเวลาเนี่ย ผมตั้งตรงนี้ไว้ dance เขาไม่กินกาแฟกันเลยนะ ผมต้องเอาไอ้ตัวนี้ออกปุ๊บ เขาก็จะไม่ดิ้นกันแล้วชึบ นี่ไง เขาก็จะไปทำอย่างอื่นทำนองเนี้ย ไปนั่งกินกาแฟกินข้าว แบบนี้ครับ ก็สามารถแก้ตรงนี้ได้นะ โอเค part นี้ก็สมบูรณ์แบบ เราปลดล็อกตัวนี้เรียบร้อยครับ เตรียมพร้อมสำหรับการเป็นมนุษย์ของ Subject Zero แบบ 100% เพราะผมจะไปนั่งแก้ตัวนี้นะ เป็น part สุดท้ายครับเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย ก็จัดไปครับ part ต่อไป วันนี้ให้เขาพักผ่อนกันแล้ว เหนื่อยอย่างแรงเนี่ยดูซูซานเดิน น่ารักสุดๆนะหนูอะ วันนี้
Philibach.
ไปนะครับเฮ้เสียงเหมือนผมเลย
Aspa.
เส้นเสียงเดียวกันหนูซูซานนะเดี๋ยวทำไมอะอารมณ์ไม่ดีปากสั่นทั้งวันเนี่ยหนูซูซานเนี่ย สุดเศร้า